สวัสดีครับ พุ้นน่ะ เห็นแวบๆ มาแบบเลี้ยงควายสมัยใหม่ครับ ซาเล้งมา ซาเล้งมาเลี้ยงควาย เลี้ยงควายสมัยใหม่ สี่ห้าโต เอาเข้าคอกบ่ตา ได้เลี้ยงไสมา อ๋อ หญ้าหลายบ่ครับ
หลาย
นะครับ ไปเข้าคอกครับ ควายสมัยใหม่ อยู่กลางป่าอ้อยครับพี่น้อง ไปละ ควายเข้าคอกละ เบิ่งอ้อยต่อครับ อ้อยอยู่นี่เป็นพันๆ ไร่นะครับ อ้อยเป็นพันไร่ครับ เดี๋ยวสิมาไลฟ์สดกลางป่าอ้อยไป พู้นไปแล้ว ควายเข้าคอกครับ ควายสมัยใหม่ เป็นทางดินแดงอยู่เด้อครับ ทางป่าอ้อย กลางป่าอ้อย สวัสดีครับ